สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ สรุปนะครับไม่ใช่สรุปนะครับคลิปนะครับ แนวทางนะครับ ล่างลาวพัฒนานะครับหลังจากที่นะครับผมวางแนวทางบนไปให้แล้วนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตร นะครับผม ย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน โชคดี นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นแนวทางบนนะครับพี่น้องก็ ไปดูในคลิปได้นะครับ มาดูต่อครับวันที่ วันที่ ยี่สิบเก้านะครับแนวทางลาวพัฒนาเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ มาดูครับ เมื่อวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาล่างเราเข้าไปที่ หกเก้าชุดเต็มนะครับผมในชุด ชุดเต็มสิบห้าคู่นะครับผม มาดูซิว่า แนวทางของที่ยี่สิบเก้าจะเป็นอย่างไรนะครับผม วันนี้ก็นะครับผมจะมีคลิปสรุปนะครับผมรัฐบาลไทยด้วยนะครับผม พอใกล้วันแล้วนะครับก็สรุปให้เลยนะครับ <coughs> หลังจากที่ผมลงคลิปบนล่างไปนะครับผมหลายวันแล้วนะครับ น่าจะเป็นสัปดาห์แล้วนะครับผม มาดูส่วนของ เราต่อครับ ผมใช้สูตรสิบบนนะครับผมอ่าสิบ สิบบนแล้วก็หน่วยบนนะครับทำเป็นชุดประกบให้แล้วก็ตัดด้วยนะครับหลักร้อยเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไม่ใช่ตัดด้วยตัดหลักร้อยตัดด้วยตัวเด่นนะครับผมตัดด้วยตัวเด่น มาดูกันครับ สิบบน นะครับ สูตรที่ใช้นะครับก็คือเอาผลของวันที่ยี่สิบหกนั่นเองมาคำนวณนะครับ หก เก้า ห้า แปด นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับผม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับ เป็นสอง เป็นห้า เป็นหก นะครับเป็นแปด นะครับ เป็นศูนย์ นะครับผมเป็นแปดเป็นศูนย์ สูตรที่สองนะครับผม ใช้หมื่นสองครั้งนะครับเก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก ชนไปที่ ศูนย์ ชนไปที่สอง ชนไปที่ ชนไปที่ ชนไปที่หกนะครับ นะครับผมชนไปที่หก <coughs> ก็จะมีอยู่ ชนไปที่แปดด้วยนะครับผม นะครับ ก็มีสอง หก แปด ศูนย์ครับ นี่คือสิบบนนะครับ มาดูส่วนของ หลักร้อยครับผม อ่าล่างนะครับผม อืมผม ล่างนะครับ สิบล่างนะครับ มาดูหลักร้อยครับ ขออภัยนะครับจุดนี้ ร้อยนะครับผมก็ใช้นะครับสองสูตรนะครับ มาดูครับ หนึ่งเก้า หกเก้า ห้าแปดนะครับ หลักร้อยนะครับผม สูตรที่หนึ่งใช้นะครับผมแสนลบหนึ่ง แสน สองครั้งลบหนึ่ง สูตรที่สองใช้ พันหน่วยนะครับพันหน่วย สองบวกสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับ ผมเขียนตัวเลขนะครับก่อนที่จะมายกกำลังนะครับเดี๋ยวผมหันซ้ายหันขวาแล้วผมตาผม นะครับจะจะมองไม่ค่อยเห็นขณะหนึ่งนะผมต้องขออภัยพี่น้องนะไม่ได้อธิบาย ไม่อยากให้นะครับต้องมาลบมาผิดอย่างนี้นะครับ หกบวกแปดเป็นสี่นะครับ สี่ห้า เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ เพิ่มสองเพิ่มสองนะครับนะครับ ร้อยชนไปที่นะครับชนไปที่ สี่ ชนไปที่เจ็ด ชนไปที่ศูนย์ชนไปที่หนึ่งนะครับนี่คือร้อยนะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ สิบหกประตูนะครับในสิบหกประตู นะครับ สิบหกประตู จับเลยนะครับ สิบหกประตูล่างนะครับ ตานะครับผม ครับผม ครับขออภัยนะครับผม สายตา สองหก อ่าสองหนึ่งนะครับ เอ๊ยยังไงนะ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองศูนย์ ผมจะเขียนชิดกันนะครับกลัวมันจะไม่พอให้พี่น้องนะครับ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดศูนย์ นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่คือสิบหกประตู สิบหกประตูเยอะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดด้วยตัวเด่นนะครับ เด่นล่าง นะครับจะเหลือกี่ตัวเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เด่นล่าง หนึ่งเก้า หกเก้า ห้าแปด พันร้อยบวกหนึ่ง ห้าหก เจ็ด แปดเก้า ติด หกติดเจ็ดติดแปดติดเก้า หก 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 หกแปด แปด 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 เจ็ด เจ็ด เอาละครับเดือนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหลือสิบคู่ นะครับ สิบคู่นะครับผม เด่นล่าง เดี๋ยวผมจะเซตนะครับผมเซตหลักร้อยเพิ่ม ดูซิว่านะครับผม หลักร้อยนี้จะเป็นยังไง โอ้หลักร้อยไปอยู่เล่มนี้หน้านี้ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง สูตรมันอยู่ในเล่มนี้นะครับผมหลักร้อยเดี๋ยวผมดูก่อน หลักร้อย หลักร้อยผมจะเพิ่มไปที่นะครับ บวกหนึ่งนะครับ จะตัดดูนะครับผมมาดูนะครับ เพิ่มนะครับ ไม่ใช่เพิ่มนะครับเพิ่มสูตรนะครับไม่ใช่มาเพิ่มอะไรนะ ครับ บวกด้วยหนึ่ง ที่ผมเขียนปากกาแดงผมจะตัดหลักร้อยลงว่ามันจะเหลือตัวไหนนะครับ แปดบวกแปดเป็นเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็น แก้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าแล้วเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า หกนะครับผมศูนย์สี่ห้าหก เจ็ดนะครับ ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ชนไปที่ ชนไปที่เจ็ดนะครับ ชนไปที่เจ็ด ชนไปที่ศูนย์นะครับ ก็จะเหลือ นะครับ ตรงนี้ ผมก็จะให้นะครับผมเน้นไปที่ที่ติดเจ็ดกับติดศูนย์นะครับหลักร้อย นั้นผมก็จะเน้นเลยนะครับพี่น้อง ติดเจ็ดก็จะมี โซนนี้ นะครับ ติดศูนย์ นะครับติดศูนย์ เยอะไปไหมครับยังเหลือแปดตัว แปดตัวล่าง ลองสิบดูสิ เดี๋ยวผมจะพยายามคัดลงให้พี่น้องนะครับสิบ สิบใช้ ดูซิว่าจะไปชนตัวไหน สิบ สิบล่าง สิบล่าง สิบล่างชนไปที่สองเดี๋ยวนะ สิบล่าง นะครับ ชนไปที่สอง ชนไปที่ ชนไปที่สองชนไปที่ศูนย์ ชนไปที่สองชนไปที่ศูนย์ ชนที่แปดนะครับ มาดูกันครับ ลบหนึ่ง เหลือหนึ่งสอง สี่ห้าแปดศูนย์ ตรงนี้บวกสาม ก็จะชนไปที่ ศูนย์ ชนไปที่แปด ชนไปที่สอง นี่ครับก็จะเหลือน้อยลงนะครับนี่คัดคัดนะครับถ้าเอาเต็มก็พี่น้องก็วิเคราะห์เอานะครับนี่ผมพยายามคัดให้ ก็จะเป็นนะครับสองเจ็ด นะครับ สองศูนย์ แปดเจ็ด นะครับ แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เหลือ เหลือหกคู่ ตรงนี้ล่างนะครับ ล่างแล้วก็มานะครับรูด รูดล่าง นะครับ รูดล่างวางไว้ไปที่ รูดล่างวางไว้ที่ นะครับผม รูดเจ็ดแล้วกันครับ นะครับลอง ลองนะครับ ลองแปด กันศูนย์ นะครับ เขียนตามนี้เลยนะครับผมเอาเฉพาะตัวเด่นมาก่อนนะครับก็สองเจ็ด สองศูนย์ แปดเจ็ด แปดศูนย์ เหลือหกคู่นะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ครับผม ครับผม ทีนี้ก็จะไปดูสรุปผมจะสรุปให้เลยนะครับผมพี่น้องนะครับ ในส่วนของนะครับลาวพัฒนา นะครับแคปหน้าจอนะครับ เพราะบนผมทำไว้แล้วนะครับบนผมทำไว้แล้วนะครับ จะมาสรุปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องหลายคลิป มาดูกันครับ สรุปนะครับ ยี่สิบเก้า กย หกแปด แนวทาง บนครับ วางรูดไว้นะครับบน บนวางรูดไว้ ห้านะครับ ลองสอง กันเก้า ผมจะเอาเฉพาะตัวที่นะครับผมตัวเด่นมานะครับพี่น้อง นะครับส่วนพี่น้องนั้นนะครับต้องกลับไปดูนะครับชุดเต็มนะครับผมวิเคราะห์ตาม ตาม ชุดเต็มก่อนนะครับแล้วก็มาดูคัดว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีห้า เก้า ห้าแปด ห้าเก้า ครับ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหกนี่คือชุดเต็มนะครับอ่าชุดคัดนะครับคัดมาที่ห้านะ นะครับส่วนชุดเต็มพี่น้องก็ไม่ชอบใจก็ไปลองคัดดูนะครับ ผมก็จะเน้นให้แค่สองคู่นะครับผมไปที่ห้าเก้า ห้าสองนะครับ เน้นให้สองคู่ มาดูส่วนของล่างครับ ล่างผมให้รูดไปที่นะครับผม เจ็ดครับ ครับลองแปด กันศูนย์นะครับ เอาเฉพาะ ตัวที่นะครับผม คัดมาแล้วนะครับผม ชุดเต็มพี่น้องก็ไปคัดเองนะครับผม นะครับ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด สองเจ็ดนะครับ สี่ศูนย์ นะครับผม แปดเจ็ด ทีนี้ก็มาดูส่วนผมจะจับให้เป็นแนวทางนะครับพี่น้อง ผมเด่นให้สองคู่นะครับล่าง เด่นไปที่ นะครับผม สี่เจ็ด สี่เจ็ดสองเจ็ด นะครับ ถ้าแปดไม่แปดกับเจ็ดไม่กอดคอกันมาก็นะครับคงจะมาตรงนี้แหละครับผมตามสูตรนะครับ แต่ผมไม่ได้จับแปดเจ็ดมานะครับแปดเจ็ดมันมีอยู่ในชุดเต็มนี้ นะครับผม นะครับ นะครับ มาดูครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมสี่เจ็ดไม่มีนะครับผมสี่เจ็ดไม่มีนี้เพราะว่า นะครับผมในสูตรที่ผมคัดมาให้นะครับผม มันจะกอดคอกันมานะครับ ตรงนี้นะครับผมจริงๆมันเน้นสามคู่นะครับผมเน้นไปที่แปดเจ็ดด้วยนะครับผมนะครับแต่ผมก็นะครับพยายามคัดตัวน้อยให้ เอฟ ซี นะ มาดูครับ สี่เจ็ด จับให้เป็นแนวทาง สี่เจ็ด ห้าเก้า สี่เจ็ดห้าสอง ศูนย์สี่ ห้าสอง ครับ ศูนย์สี่ห้าสอง ศูนย์สี่ห้าเก้า สอง เจ็ด ห้าเก้า สองเจ็ดห้าสอง นะครับผม นะครับ สามตัวก็จะมีเจ็ดห้าเก้า ครับ เจ็ดห้าสอง สี่ห้าเก้า สี่ห้าสอง ผมไม่ได้จับแปดนะครับผมจึงมาเอาสามตัวแปดตรงนี้ให้นะครับ ล่างผมเน้นไปที่เจ็ดกับแปดนะครับล่างจะเน้นไปที่เจ็ดกับแปด นะครับ นี่ครับเจ็ดกับแปดนะครับ สูตรหก ชุดนะครับมันจะไปติดเจ็ดกับแปดกับศูนย์นะครับผมเจ็ดกับแปดกับศูนย์ นะครับ หลักร้อยนั้นผมจับให้อย่างนี้ แปดห้าเก้า แปดห้าสอง แปด อ่ะมีแค่นี้ครับผมนะครับมาตรงนี้ก็เป็นแปดห้าเก้าเช่นเดียวกัน นะครับ ครับผมจับให้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเพราะทุกนั้นพี่น้องก็ลองพิจารณาเอานะครับผม นะครับ ผลครับ นี่ครับผมคือแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับสรุปให้แล้วนะครับผม นะครับ ครับผมสำหรับคลิปลาวพัฒนานะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับของแนวทางวันที่ยี่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ก็ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน โชคดีครับผมสวัสดีครับ